สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 15 นะครับกุมภาพันธ์ 2568 นะฮานอยเฉพาะกิจวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จดไปเอายังไม่เอาออกเลยจดไป จดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ เดี๋ยวบริหาร แผ่นหลังก่อนหลังมัน ปวดหลัง จดไปนะครับไม่ต้องนั้นเนาะ5 กับ 6นะครับ5 6นะ59 50 51 52จดเรียงไปเลยนะครับ6 6 9 6 0 6 1 6 2แล้วก็66แล้วก็55นะครับอันนี้นะครับ จดไปนะครับจดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้เวลา2 นาทีนะครับ ทันอยู่เนาะ ครับทันเลยนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ